ครับมาเบิ่งสวนทุเรียนร้อยต้นครับ ปลูกแล้วครับ ทุเรียนร้อยต้นพันธุ์หมอนทองครับ ตัวนี้เป็นร่องกกล้วยครับร่องกลางครับ ที่แรกคิดว่าสิปลูกใส่ร่องกกล้วยครับ แต่ว่าใหญ่มาย้านกกล้วยงำบักทุเรียนครับก็เลยบ่ปลูกครับ ก็เลยย้ำมาปลูกอยู่กลางกลางร่องตัวนี้ครับบาดนี้ นี่แหละครับต้นทุเรียนครับ ปลูกใส่กลางร่องครับ ยกพื้นยกร่องครับ สูงเติบครับ เป็นแถวไปเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น พี วี ซี ครับ พี วี ซี เดินน้ำครับ ใส่สปริงเกอร์ครับ ทุกเงาทุกเงาเลยครับ เงาละอันครับ นี่ครับ ทุเรียนร้อยต้น ห่างกันแบบสองทอนครับต้นหนึ่งแปดเมตรครับ ห่างแปดเมตร นะครับ ทุเรียนร้อยต้นทั่วสวนเหรอครับ ว่างแป๊บว่างสปริงเกอร์ ทั่วสวนเลยครับ ถ่ายรอบๆพี่น้องเบิ่งครับ นี่นะครับ ห่างกันแป๊บสองทอนครับ แป๊บสองทอนกับแปดเมตรครับ ร่องกลางครับร่องกลาง ทั้งนี้กับทั้งนั้นก็ซ้ำกันครับ กำลังติดครับกำลังต่อยอดออกมา นี่ครับ สปริงเกอร์ใส่ หัวละต้นละต้นครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับสวนทุเรียนร้อยต้นครับ กำลังให้น้ำอยู่ครับกำลังเปิด น้ำกำลังไหลครับ นี่ครับ กำลังออกสนั่นครับ ของเพิ่นก็อยู่พุ่นแล้วครับอู้ยางอยู่พุ่นครับ นะครับถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ กำลังน้ำให้น้ำอยู่ครับ ครับถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ลองต้นกล้วยครับ
ยากเลย
ทุกหล่องเลยครับใต้ต้นกล้วย
น้อยนี่แหละเขาว่าคันติดแล้ว
กำลัง
ดูแลง่าย
กำลังน้ำกำลังหมุนครับ ครับกำลังมาครับน้ำกำลังมา ให้เบิ่นว่าให้แบบแห้งครับให้ค่อยๆครับซ้ำหนึ่ง กำลังหมุนอยู่ครับ เปิดว่าวเทละสองทอนบ่
เออเที่ยละสอง
พอเปิดว่าวเทละสองทอนครับ นี่แหละครับคุณพ่อเจ้าของบักทุเรียน กำลังมาครับน้ำกำลังไหล ให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้เปิดซ้ำนี่พอดีเนาะ ข้าวเดียวกับซุ่ม
ไว้มันซุ่มไว้
ครับดินซุ่มไว้ครับดินใหม่ครับ เป็นท่อ พี วี ซี เรียน หอบสวนเลยครับใส่สปริงเกอร์ ต้นละอันครับ ต้นละต้นละอันละอันเลยครับ ให้บ่แห้งครับให้ค่อยๆข้าวเดียวกับซุ่มครับเดี๋ยวเบื้องต้น นะครับ ครับ ให้แค่นี้ครับค่อยหมุนไปเรื่อยๆแค่นี้ก็ซุ่มแล้วครับ ให้มือละเทียบ่
ไม่สองมือเท่าเทียก็ได้
โอ้สองมือตัวเทีย
มือละเทียก็ได้
อ่าดีแห้งครับ
มันซุ่มอยู่แล้วก็มันบ่ทันแม่นยามมัน
ปิงเกอร์หมุน ครับ
แม่นยามมันก็ซุ่มอยู่แล้ว
มันซุ่มอยู่แล้วเนาะ
ดินมันซุ่มอยู่แล้ว
แม่นอยู่ถ้ามันแห้งแห้งเขาจะให้เสาแรงเนาะ
บ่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 ถึงปานนั้น
บ่บ่ถึงปานน่ะบ่
บ่บ่มันก็บ่มักปานใดเด้
อืมบ่มักน้ำ
บ่มักก็บ่มักแหละ
อืม
มันแต่
ดีดีครับดี กำลังหมุนพับกำลังหมุนไปเรื่อยๆข้าวเดียวก็ซุ่มครับ
อืม ก็ซุ่มอยู่
แป๊บเดียวครับก็ซุ่ม ก็ปลูกได้เดือนหนึ่งครับทุเรียนหมอนทองครับ ไทยพี่น้องเบิ่งครับ ครับพ่อใหญ่เจ้าของสวนกำลังดูแลน้ำอยู่ครับ มองนี้น้ำมันหัวบ่คือน้ำท่วม
ตัวนี้คอยเปิดน้ำสายน้ำหยด
โอ้สายน้ำยศใส่ก็กล้วย
แล้วก็กล้วย
ครับก็กล้วยล่องกลางครับ นะครับล่องกลางเป็นก็กล้วย จักหน่อยมันใหญ่มากอะ เป็นพรมบักทุเรียนได้กันครับกอใหญ่ๆครับ ทุเรียนอยู่กลางครับก็กล้วยอยู่ข้างสองข้าง กำลังให้น้ำครับ นะครับทุเรียนร้อยต้น ปลูกแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วครับ อืมสวยงามครับว่างแปบทั่วสวนเลยครับ ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับให้น้ำ ซุ่มแล้วครับ กำลังต่อยอดครับขึ้นมาเรื่อยๆ ติดเบิดแล้วครับกำลังต่อยอด อู้กำลังงามครับ ครับ ใส่ ถูก สองทอนครับหัวหนึ่ง แบบสองทอนครับตัวต้นหนึ่ง แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ครับเป็นยานเป็นยานเลยครับ ครับหอบสวนเลยครับ กำลังให้น้ำครับโอ้ แค่นี้ก็ซุ่มแห้งแล้วครับพี่น้องพอแล้วครับ น้ำดีครับ ซุ่มร้ายมันกับบดีครับทุเรียนบ่มักน้ำปานใด ครับมือสองมือจังให้เท่านึงก็ได้ครับกับเบื้องอากาศ เบื้อง ความซุ่มของเหงาทุเรียนด้วยกันครับ ครับถ่ายพี่น้องเบื้องครับแค่นี้ก็ซุ่มแล้ว ครับทุเรียนร้อยต้น ปลูกแล้วครับถ่ายพี่น้องเบื้องครับ นี่ครับครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ